สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันพุธที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ 2567 เราจะพามาชมสวนเกษตรนะคะ เป็นแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเคมีเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ แล้วเขามีหน้าร้านด้วยค่ะ มาค่ะวันนี้เราจะพาไปชมดูสวนนะคะ เมื่อลงมาจากสะพานนะคะ ตรงนะคะเลยนะคะ เซเว่นวัดเขาคันธมาศมานะคะปุ๊บนะคะนี่ เราก็จะมาเจอป้ายนะคะ บ้านชัยเจริญนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่เยื้องๆกับไดนาสตี้นะคะ ซ้ายมือ เข้าไปเลยนะคะ ประมาณ1 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะคันนี้เลยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ พาไปดูนะคะ ข้างในนะคะ สบายนะคะ ทางสะดวกนะคะ ไปดูสวนเกษตรนะคะ ที่เป็นเกษตรจริงๆเลยนะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ระหว่างทางเข้าอาจจะตรงนี้นะคะ นิดนึงนะคะ ที่ดูไม่ค่อยจะดีนะคะแต่ข้างในนะคะ ถนนดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ นี่เลยนะคะ บ้านนะคะบ้านนะคะ ชัยเจริญนะคะ นี่เลยนะคะ บ้านนะคะ ชัยเจริญนะคะ จะเห็นอยู่ด้านในนะคะ เราก็ ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ พาท่านไปดูเลยนะคะ ตามเรามาเลยนะคะ เห็นไหมคะ สะดวกสบาย เดี๋ยวเราจะปรับภาพนะคะให้ชัดๆขึ้นมาหน่อยนะคะ โอเค ไปกัน พาไปดูนะคะสวนเกษตรเห็นไหมคะด้านหลังก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ มากมายนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ เป็นใจสบายเหลือเกินนะคะ ใครที่จะมาชมนะเกษตรต้องมาบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะฤดูหนาวอากาศหนาวกำลังมาเยือนนะคะ แต่ว่าสัตหีบก็จะมาหนาวช่วงเช้านะคะ ไม่นานนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะตอนกลางวันก็จะร้อนมาก แนะนำให้มาตอนเช้าๆอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือบ้านชัยเจริญนะคะ ก็จะมี โฆษณาให้เขาหน่อยเขาก็จะมีขายอยู่ยังไม่หมดนะคะมี2-3หลังนะคะ เท่าที่รู้มานี่นะคะพาชมธรรมชาตินะคะเป็นไงคะว้าว ค่ะ เมื่อมาถึงสุดทางตรงนี้นะคะ จะเจอบ้านหลังสีฟ้านี่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ใช่ทางตันนะคะเลี้ยวซ้ายไปเลยนี่ค่ะที่สำนักงานของบ้านชัยเจริญนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ เห็นไหมคะ เลี้ยวซ้ายด้านนี้นะคะ นี่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ ถือนะคะโทรศัพท์นะคะด้วยความมั่นใจนะคะเพราะเราทำบ่อยนะคะแล้วก็ไม่ประมาทนะคะเห็นไหมคะพอมาถึงด้านนี้ปุ๊บนะคะสุดทางตรงนี้เลยนะคะก็จะเจอบ้านพี่เขานะคะ ไม่ใช่เพียบ้านนะคะก็เขาเป็นบ้านด้วยเป็นร้านด้วยนะคะสุดทางเลยนะคะ นี่เลยนะคะเห็นไหมคะ คุณก็จะเจอทันทีเลยนะคะปรึ๊ด นี่นะคะ ด้านนี้เลยร้านนี้ด้วยนะคะ ชัดเจนนะคะโอเคเอาเป็นว่าภารกิจของเราวันนี้นะคะให้ท่านได้มาดูมาชมนะคะก็เป็นอันมาถึงที่แล้วแล้วไปชมกันค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะอากาศดีมากเข้าฤดูหนาวแล้วเราจะมาชมร้านที่เป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติยังไงนะคะเขาปลูกนะคะผักแล้วก็มีสินค้าที่เกี่ยวกับเกษตรต่างๆนะคะเห็นไหมคะ ดูขนาดโอ่งเอิงนะคะ นี่นะคะที่แตกแล้วยังมีต้นไม้งามได้ใช่ไหมคะ ต้นไม้นะคะงามสวยได้นะคะพืชพันธุ์ต่างๆสวยงามได้นะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยว่า ความสวยงามภายนอกนะคะแต่มันอยู่มาจากความสวยงามภายในนะคะ ดูเลยนะคะเห็นไหมคะว่าต้นไม้งามๆนะคะเห็นไหมคะ นี่ ค่ะ มาลองดูกันนะคะเห็นไหมคะว่า กระถางนะคะมันก็เหมือนเสื้อผ้านะคะคนเรานะคะมันไม่ได้วัดกันตรงที่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะแต่ที่สำคัญมาดูกันที่ความงามของต้นไม้นะคะการที่เขาดูแลและเอาใจใส่การที่เขาดูแลในส่วนของการนะคะให้ปุ๋ยนะคะก็เหมือนคนเรานะให้ใจให้ความจริงใจให้ความใส่ใจนะคะความงามมันก็เกิดขึ้นมานะคะเห็นไหมคะ มันไม่ใช่อยู่ที่กระถางแตกๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะมันไม่ได้อยู่ที่โอ่งหรือว่าอะไรก็แต่ต้นไม้ทำไมมันงามนะคะเป็นธรรมชาติเพราะว่าเขาใช้ปุ๋ยธรรมชาติด้วยนะคะทำด้วยใจนะคะเห็นไหมคะ ดูสิคะว่ากระถางแตกๆแต่ ความสวยงามของต้นไม้นะคะที่แตกหน่อแตกกิ่งแตกใบนะคะ มันสวยงามนะคะเห็นไหมคะ ความงามที่มาจากข้างในนะคะความสดชื่นและความสดใสและวันนี้ก็เป็นวันที่รับหน้าหนาวนะคะเย็นสบายอากาศดีนะคะเราจะมาชมสวนและมาเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะดูรอบๆนะคะนี่นะคะ มาจากทางด้านหลังนะคะถนนสุขุมวิทนะคะบ้านชัยเจริญนะคะถ้าใครเห็นหมู่บ้านชัยเจริญแวะเข้ามาด้านหลังเลยนะคะนี่นะคะ เข้ามาปุ๊บเจอเลยนะคะร้านนี้สุดยอดมากนะคะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะทะลุไปทางฝั่งนะคะโน่นเลยนะคะทาง ข้างหลังนะคะร้านห้างร้านมณีรักนะคะนี่นะคะข้างหลังของร้านนะคะก็จะเป็นซอยนะคะที่จะไปโรงเรียน อนุบาลนะคะเขตนะคะอุดมศักดิ์1นะคะย้ำเน้นนะคะนี่เลยนะคะเห็นตรงนี้ก็จะเห็นร้านเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขามีนะคะ ต้นกล้านะงามๆนะคะ พริกมะละกอนะคะ แล้วก็ต้นมะเขือนะคะ ย้ำเน้นเลยย้ำเน้นเลย ต้นไม้งามๆนะคะ แวะมาดูได้เลยนะคะย้ำเน้นมาดูตรงนี้เลยนะคะถูก ดีมีคุณภาพนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ นี่นะคะไม้นะคะเขาก็ทำเองนะคะที่บอกค่ะไม้มะขามไม้อะไรนะคะที่เขาเอามาทำนะคะ มาดูกันอันนี้ยอดชะอมยอดอะไรนะคะ มาเลยนะคะสวนข้างหลังนะคะเห็นไหมคะ พร้อมนะคะต้นขนุนนะคะต้นอะไรสารพัดที่เขาเอาไปปลูกเขาเอาไปขายนะคะมาปลูกตรงด้านหลังที่สวนด้านหลังเลยนะคะธรรมชาติสุดๆเลยนะคะเห็นไหมคะ มาไปดูกันนะคะ โอ้ ต้นขนุนเดี๋ยวลูกขนุนสุกเขาก็เอาจะไปขายนะคะเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะอันนี้ต้นนี้นะคะ2ลูกนะคะกำลังโตนะคะกำลังจะได้ผลิตผลแล้วนะคะปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ชัดๆโอ้ซูมนะคะตูมโตๆนะคะ โอ้โหเห็นแล้วนะคะน้ำลายไหลเนี่ยใกล้จะสุกแล้วใกล้จะได้กินแล้วนะคะ มาไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยนะคะนี่ไงกาบมะพร้าวนะคะ นี่มะพร้าวของแท้นะคะนี่ ต้นที่เขาปลูกกันไว้นะคะธรรมชาติมากนะคะนู่นเห็นไหมคะ เพาะเอาไว้นะคะนี่ไก่เอ่ยเล้ากงเล้าไก่มีหมดนะคะมีขี้กงขี้ไก่ที่นี่เลี้ยงไก่เอาขี้ไก่ไปขายนะคะ สุดยอดมากนะคะเป็นเหมือนสวนผสม สำเร็จนะคะหลายตัวหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนไร่นาสวนผสมอะไรอย่างนั้นเลยแต่ไม่มีนามีแต่สวนผสมนะคะ ทำพื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วมีรายได้ทุกวันนะคะ พื้นที่แค่นี้นะเห็นไหมคะ ยอดชะอมยอด กฐินอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่นะคะขายได้ทุกวันนะเก็บได้ทุกวันเพราะมันแตกหน่อทุกวันค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เห็นแล้วคนที่กินขนมจีนน้ำลายไหลแน่นอนค่ะว้าว นี่เลยนะคะเห็นไหมคะแล้วเขาก็ใช้ท่อประปานะคะประปานะคะนั่นไปหมดแล้วเนี่ยนะคะมะเขือนะก็ปลูกไว้อย่างนี้นะคะธรรมชาติทุกอย่างนะคะเห็นไหมคะนี่นะคะ ดอกมะเขือกำลังงามๆมันจะมีผลมาแล้ว เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะลานดินธรรมชาตินะคะ ดินดำดินดีนะคะ เอาไปปลูกนะคะมะนาวต้นมะนาวก็มีนะคะ ทุกสิ่งสร้างสรรค์เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะสวนเกษตรผสมนะในพื้นที่ที่อยู่ในความเจริญนะคะ นี่อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ ดูกัน นี่เลยนะคะ ขี้วัวของแท้นะคะ ขี้วัวของแท้นะคะ เขาก็มีอุปกรณ์ไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อตากแห้งนะคะ แล้วก็ใส่ถุงนะคะ เป็นไงคะเป็นไงคะมาชมกันค่ะ สวนนะคะ ผสมผสานนะคะ แล้วก็มีผลผลิตนะคะ ให้ขายนะคะ ทุกเช้านะคะ นี่ไงขี้งัวของแท้ ราคาไม่แพงนะคะ มีหมดนะคะ โอ้ว้าวนะคะ นี่ไงต้นมะขามนะคะ นี่เรายังเดินดูไม่หมดเลยนะคะ เนี่ยตื่นเต้นจังเลยเป็นไงคะเป็นไงคะ โอ้ ต้นมะขามของแท้เลยนะคะ นี่เก็บยอดมะขามอ่อนเอ่ยลูกมะขามอ่อนเอ่ยไปขายได้นะคะ ตะกร้า5 บาท10 บาทนะคะ มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะคะ เราอย่าดูถูกนะคะว่าเงิน5 บาท10 บาท แต่เขาทำรายได้ได้วันทั้งวันนะคะ คนที่นะคะมีพื้นที่นะคะ ไม่นะคะเขาเรียกว่าอะไร ขยันแล้วก็ไม่อดตายแน่นอนนะคะ มีเงินเหลือ แถมซ้ำเขายังมีเงินเหลือนะคะ มีเงินเข้ากระเป๋ามากกว่าคนที่มีเงินเดือนประจำซะด้วยซ้ำนะคะ นี่คือย้ำบอกได้เลยความเป็นจริงนะคะ ดูเขาธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าเขามีรายได้นะคะ ต่อวันมากกว่าคนที่มีเงินเดือนนะหลักหมื่นนะคะ เพราะเขามีรายได้นะคะ วันนึงเป็นหลักหลายพันนะ ดูไว้นะคะ มาชมนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นไม้ต้นมะขามนะคะแกลบเกลิบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเศษนะคะ เกี่ยวกับ นะคะ ตัวนี่เห็นไหมคะก็ไปปลูกต้นไม้อีกนะคะ เอาไว้นะคะ ธรรมชาติสุดๆนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่างที่บอกมาที่นี่เลย ธรรมชาติเยอะมากนะคะนี่ต้นกระท้อนใหญ่นะคะ ต้นนั้นต้นกล้วยนะคะ โอ้นี่เราเดินมานะคะ ได้สักพักแล้วนะคะ แต่นะคะยังไม่หมดนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายนะคะโอ้ เสร็จแล้วนะคะ ให้ความร่มรื่นสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ อากาศร้อนก็จะไม่ร้อนเห็นไหมคะว่า นี่คือเราเดินมาไกลแล้วนะคะ มาฝั่งนี้นะคะ เยอะเลยนะคะ โอ้ นี่เราพามาชมนะคะ ไงคะ โอ้เพลินเพลินมากเลยค่ะ มานะคะใครอยากจะมาชมสวนใครจะมาซื้อมาอุดหนุนนะคะ พี่เขานะคะ มาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกเข้ามาถ้าผ่านมาทางถนนสุขุมวิทนะคะ เข้าเลยที่บ้านชัยเจริญนะคะเขาเขียนป้ายใหญ่ ๆ เลยนะคะเลี้ยวตรงเข้ามานะคะ แป๊บเดียวนะคะ ประมาณนะคะ1 กิโลเท่านั้นเจอร้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเจอสวนนะคะ เยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะ มาชมสวนมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ อ๋อเป็นว่ารับรองนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ เหมือนสวนนะคะ หลังเมืองนะคะ เห็นไหมคะ มีทุกอย่างค่ะ โอ้ย ชมแล้วเพลินเพลินมากๆนะคะ นี่ต้นขนุนกำลังจะโต เห็นไหมคะ เอาเลยเพลินๆเลยนะคะทีนี้ โอ้ อ๋ออันนี้มะเขือหล่นนะคะ พี่เขาเก็บไว้เมื่อเช้าแน่เลยมันหล่นนะคะ นี่นะคะโอ้โห มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ละวันนี่เขาก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ เป็นสวนผสมที่ ธรรมชาติมากนะคะ และได้ผลผลิต ทุกวี่ทุกวันนะคะ ย้ำเน้นเลยนะคะว่า ไร้สารเคมีนะคะที่นี่นะคะ แวะมาซื้อมาอุดหนุนได้ตลอดนะคะ สุดยอดไปเลยอะ ค่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นนะคะส่วนหนึ่งนะคะที่เราพามาชมนะคะในพื้นที่ประมาณนะคะ 4-5 ไร่เลยนะคะ แต่อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะเดี๋ยวไปถามพี่เขาดูนะคะเห็นไหมคะโอ้นี่มะนาวนะคะหล่นกองเลยนะคะ นี่นะคะมะนาว ผลผลิตธรรมชาติ หล่นกองเลยนะคะ นะกำลังงามงามเลยนะคะเนี่ยอย่างที่บอกนะคะนึกถึงเรื่องปลาบูทองขึ้นมาทันทีเลยนะคะตอนที่ปลาบูทองนะคะกลายเป็นต้นมะเขือนะมีหรือเปล่านะเนี่ย <laughs> ดูนานมาแล้วสมัยเด็กๆนะคะใครอยู่ยุค90นะคะบอกเลย แล้วเรา เดินทางออก จากพื้นที่ก่อนนะคะกลับก่อนนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราทะลุไปทางด้านนี้นะคะ เดินกันไปเลยนะคะ นี่นะคะใบชะพูนี่นะคะ บ้านเราก็มีนะคะใบชะพูงามงามนะคะ เห็นไหมคะ ว้าวบรรยากาศดีดีจริงๆนะคะนี่นะคะเราก็ เดินมาจากด้านหลังนะคะทะลุกลับมาทางด้านหน้านะคะเห็นไหมคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เหลือเกิน นี่เป็นยังไงคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนด้วย อย่างที่บอกเข้าหน้าหนาวด้วยค่ะ ดีดีมากเลยนะคะ ก็เลยมาถ่ายทำนะคะ สวนนะคะ สวนผสมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนี้นะคะ สวนเกษตรผสมนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นะเดินมามุมนี้เขาก็ปลูกนะคะ คุณนายสื่นสายไปด้วยเห็นไหมคะ ก็คือทุกพื้นที่นะคะ มีประโยชน์หมดเลย แวะมาอุดหนุนนะพี่รบกวนสวัสดีค่ะ
ดินดิน ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อย่างเป็นทางการเลย
สวัสดีค่ะ
มาแนะนำร้านของพี่กันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเห็นแล้วก็คือรู้สึกเลยนะคะ ว่าอยากจะเข้ามาดูกับเข้ามาสัมผัสนะคะ มาค่ะสอบถามหน่อยของพี่มีอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ละ
จ้ะ
มีอะไรบ้างน่ะดินปลูกต้นไม้
ดินปลูกต้นไม้
ขี้วัว ใช่ขี้วัว
ขี้งัว
แล้วก็ขี้ไก่ทุกอย่างแล้วค่ะ
ทุกอย่างเป็นธรรม ทุกอย่างมันธรรมชาติ
ธรรมชาติหมดนั่นแหละของพี่อะค่ะ
จ้ะของแท้ธรรมชาติเลยเน้นๆ
เพราะว่าทางแท้ใช่เวลาเราก็ต้องปลูกผักด้วยไงปลูกผักกับที่สวนเราอะไง
จ้ะ จ้ะอ๋อ
ธรรมชาติหมดนั่นแหละไม่ได้ใช้ยาเลยนะ
ค่ะ ไม่ได้ใช้ยาด้วยนะเน้นเลยเห็นไหมคะ
ไม่ได้ใช้ยา ไม่ได้ใช้ยาที่สวนไปดูได้
เดี๋ยว
ใครตามไปให้ดูดูไหม
ได้เลยเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ได้
จ้ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วขายยังไงบ้างคะเริ่มต้นอย่างเช่นอย่างเช่นพวกกับมะพร้าวพวกเนี้ยค่ะ
แล้วถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาท ถูกจะตาย
10 บาทเองถูกก็ตาย
<laughs>
<laughs> ถูกจะตาย
ใช่ถูกจะตายทำไมเนี่ยโอ้โหพี่ทำไมขายถูก
เพราะว่าใช่ ถุงละ10 บาทเอง
สุดๆนะคะเนี่ย
อื ม
มันถูกยังไงพี่ลองคิดดู โอ้โห
กับมะพร้าวกล้วยมะพร้าวใช่แบบนี้
เป็นกระสอบนี่อ่ะพี่ถือดูขนาดนี้10 บาท
เพราะว่าเวลาต้องปลูกกล้วยต้นไม้นะต้องยาว มันเปลือกมะพร้าวนะเนี่ยเปลือกมะพร้าวอ่ะ
จ้า ของแท้ของแท้แน่นอนเห็นเลย
ของแท้ของแท้มีเอาอันไหนแบบไหนไม่ชอบลูกค้าไม่ชอบแบบไหนก็ทำตามหมดเลยนะ
จ้า ทำตามให้ได้อยากตัด่นี่เป็นแบบนี้ก็มี
ใช มีดิมีหมดค่ะขาย
แล้วก็ใบก้ามปูที่เขานิยมกันเห็นไหม
ใช่แกบดำปุยมะพร้าวแกบ
เห็นไหม
ใบมะขาม
มาใครอยากได้มาตรงนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรมุมที่มาทางซอย
ไป มัน สวย
สุขุมวิทน่ะ
สมวิทย์ไม่ใช่สวนวิทย์สวยสวิทย์
หลังสุขุมวิท สัตหีบสุขุมวิท1นี่แหละข้างๆกับอู่นะคะ
อ่า
หลังซอยบ้านเราเลยนะคะโรงงานเหล็กนะคะโรงงานเหล็กอะไรนะพีเจเหรอ
เจเจ
แล้วพวกไม้นี่เอามาจากไหนคะเนี่ย
เนี่ย
จ้ะ
เขียงทำเขียงไทย
โอ
เขีย้งใบมะขามทำเขียงใช่ต้นมะขาม
ต้นมะขาม โห เขาเรียกว่าเขียงไม้ดีมากเลยนะต้น่มะขามเนี่ย
ใช่ ใช ใช่ต้นมะขามทำต้นนั้นเรียกไงนะ
เริ่มต้นอันเล็กๆเท่าไหร่จ๊ะ จ้ะ
40 50 ขนาดนี้
อ๋อถูกมากเหมือนกันโห
ถูกเลยค่ะ นี่อันยาวขนาดนี้
ถ้าเขาขายทั่วไปเป็นร้อย
ใช่เลยใช่ใช่ใช่
จริงเขาขายกันเป็นร้อยกว่าเลยนะนี่
ใช่กว่าดิ
ถูกมากอ๋อนี่ทำเองอ่ะใหญ่สุดประมาณอันนี้คือใหญ่ๆนี่เลยอ่ะ
ใหญ่สุกเลยนะมัน 200
อ่ะ 200โอ้
250 บาทก็ได้เออแบบนี้
โอ้ ราคากันเองคุยกันได้
ราคากันคุยก็ได้
ถูกมาก
ถูกแล้ว
โอ้
แล้วก็เราก็ทำทุกวันเลยนะต้องขัดด้วยนะเพียงอ่ะแต่ว่าต้องดองด้วยไม่ดองก็ไม่ได้
อ่า อ่า จ้ะ
ต้องดอง
อ๋อ
ดองเป็นดืนเลยนะ
จ้ะโอ
ดอ้งดองเสร็จก็มาต้องขัด
ขัด
อืม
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 คือแบบประมาณว่าสุดยอดเลยมันไม่ได้ง่ายเลยแต่ว่าราคาถูกมาก
ไม่ยากหรอกมันไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเลยนะ
ได้เดี๋ยวต้องมีมาได้อุดหนุนนะที่พี่เขาแน่นอนร้านพี่เขาแน่นอนเลย
ใช่ ใช่ ไม่ง่าย
อ๋อทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายเลยแต่ว่าถูกเป็นธรรมชาติอ๋อ
ใช่ใช่
นิดนึง
เออนะ
มีทุกอย่าง
เนี่ยหน้าดินขี้ไก่กับขี้ไก่
จ้ะ ดิน กงขี้ไก่ของแท้เลยนะคะมาจากเล้าไก่เลย
ใช่ ใช่ใช่แม่เลี้ยงไก่ลำบากนี้
แล้วไก่เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะคะเพราะว่าพี่เขาก็เลี้ยงเองอะไรเองแล้วกระสอบนี่คืออะไรจ๊ะ
ใช่ ใช่ เนี่ยนะ ไป
จ้ะ
ซื้อเป็นกระสอบก็ได้ไงขี้ไก่ขี้วัว
อ๋อ แบ่งเป็นกระสอบแล้วก็เป็น
เพราะว่าแค่มะพร้าวสับใช่เพราะว่าลูกค้ามาสายชายไม่หมดใช่ไหม
จ้ะ
ต้องซื้อใบถุงเล็กแบบนี้
จ้ะเออใช่ใช่เพราะบางคนก็
ใช่ป่ะถุง 10 บาท ใช่
จะบอกถูกจะตาย
ถูกจะตาย
เอาไปใครจะมาซื้อ
ปกติขายมา 20ใช่ป่ะถุงละ 20 25
อ่าปกติทั่วไปเขาขายกัน20 25 30 50ยังมี
ใช่ โอเคโอเคโอเคค่ะ
อ่า มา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 เอามาอุดหนุนนะคะใครยังไม่รู้จักเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะปักหมุดเอาไว้แน่
โอเคค่ะผักอ่ะ
นี่ขายหมดแล้วเช้ามา
เนี่ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยผักอะ
โอ้โห อันนี้ 9 โมง 9 โมงหมดแล้ว
มาแต่เช้า หมดแล้วมาแต่เช้านะมีมะเขือ
จ้ะ อืม
ถั่วฝักยาวแตงกวาเราปลูกเองนะปลูกมันเตาเนี่ยในสวนตามถนนเห็นไหม
อ่า อ่า จ้ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน
โอเค ปลูกอ่ะที่สวนเราหมดนั่นแหละ
ของธรรมชาตินะคะของธรรมชาติ
ชาติหมดแหละ
สุดๆนะคะ
มันเก็บมาเมื่อกี้อะ
มะกรูด มะขาม มะนาวเห็นไหมคะอันนี้คือที่ปลูกหลังบ้านทั้งนั้นเลย
เนี่ยหมดเลยเมื่อใช่ที่สวนเราหมดแล้วผัก
นะ 9 โมงหมดแล้วเพราะว่า
หมดแล้ว
เป็นพืชผักที่ไร้สารเคมีนั่นนะจ๊ะอ๋อ
ใช่
สุดยอดไปเลยเดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่านะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตพี่แอบไปดูหน่อยนะจ๊ะ
ใช่
เลยนะคะ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้เราก็มาขอบคุณพี่เขานะเห็นไหมคะว่าสวนไร่นาผสมหรือว่าพืชผักนะคะสวนผสมที่พี่เขาขยันนะคะผลผลิตมีรายได้ทุกวัน10
ค่ะ
บาท5 บาท20 บาทอย่างที่ย้ำเลยนะคะว่าพี่เขามีรายได้มากกว่าคนที่ทำงานประจำในแต่ละวันด้วยซ้ำเลยนะคะจริงไหมคะพี่
กินค่ะ
เพราะว่าเอาเฉลี่ยวันหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
วันหนึ่งเหรอ
อย่างน้อยๆนะอ่ะ
ยังน้อยๆเหรอ
อ่า
ชะอมอย่างเดียวอ่ะ300ชะอมอ่ะ
แบบ
นั่นเห็นไหมคะว่าอย่างน้อยๆ300ค่าแรงขั้นต่ำคนที่ทำงานรายได้ต่อวันสู้พี่เขาไม่ได้เลยนะคะ ดูพี่เขาอยู่กับธรรมชาตินะคะ อย่างนี้นะคะ คนที่เขาบอกแล้วว่าอะไรคะเหมือนกับว่าช้างเผือกอยู่ในป่า
อ่า
อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ขยันสักอย่างไม่อดตายมีรายได้อยู่ทุกวันใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ค่ะใช่
นี่ก็คือฝากบอกทุกๆคนนะคะ ว่าถ้ามีพื้นที่ควรจะทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ขยันเข้าไว้ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะพี่ จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
คนเนี่ยเริ่มต้นแบบง่ายๆอ่ะทำแบบขอให้ขยันแล้วก็ให้เข้าใจอ่ะให้รู้หลัก
จ้า เนี่ย
ใช
จ้ะเห็น่ไหมนี่พี่เขาให้เป็นข้อทริคแล้วว่าคนเราเลยเนี่ยขยันเป็นหลัก
อีกอย่างหนึ่งความซื่อสัตย์นะความจริงใจเราต้องชนะความโลภให้ได้
จ้ะ นั่นเห็นไหมคะ
เราถึงจะมาทำเกษตรถ้าเราโลภแล้วมันทำยาก
ใช่ต้องอยู่แบบพอเหมือน
มันต้องตามธรรมชาติ
ในหลวงท่านตรัสไว้ว่าให้พออยู่พอกินพอเพียงแบ่งปัน
อืม
นั่นค่ะในขอเบอร์โทรที่นี่ไว้เลยจ้าเผื่อใครจะมาศึกษาเป็นกรณีพิเศษหรือว่าอยากจะมาดูงาน
ค่ะ ค่ะ
มันต้องชนะความโลภให้ได้
097
097
124
124
0458
0458
ค่ะ
ติดต่อคุณเลยคะ
<laughs> ชื่ออะไร
ชื่อหวานค่ะ
<laughs> คือวันคุณวันนะคะเนี่ยนะคะ
คนวันรันเนี่ย
ค่ะคุณหวานค่ะชื่อหวาน
ใช่อยากจะมาดูงาน
ไทย
อยากจะมาดูสวน อยากจะมาศึกษาอยากจะมาอุดหนุนนะคะ
จ้าค่ะ ค่ะ
เป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียงเพียงพอในชีวิตแบ่งปันนะคะ แล้วก็สำคัญเลยนะพี่เขาย้ำเลยนะคะ ว่าคนเราถ้าเราไม่โลภถ้าเราขยันถ้าเราอดทนทุกอย่างจะมีความสุข และก็มีรายได้อยู่ตลอดเวลานี่นะคะ โอเคนะคะนี่เราก็บอกไว้แล้วว่า เบอร์โทรอะไรอยากจะโทรมาปรึกษาตามนี้เลยนะคะโอเคสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
และก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ชมคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีสาระนะคะ และก็มีประโยชน์นะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และติดตามกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ